สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ jipatha channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ jipatha channel ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาทำขนมสอดไส้กันค่ะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ถั่วลิสงคั่ว 300 กรัม งาดำคั่ว 50 กรัม มะพร้าวคั่ว 150 กรัม กะทิ 400 มล. น้ำตาลทราย 8 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา มาลงมือทำไส้ขนมกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราคั่วทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนถัดไปเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะใส่ถั่วลงไปปั่นนะคะ ในการปั่นถั่วนะคะ เราจะปั่นไม่ให้ละเอียดมากนะคะ เราจะปั่นแค่หยาบๆพอค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนไม่มีโถปั่นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ครกนะคะ โขลกเอาก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเอางาลงปั่นนะคะ สำหรับงาที่ปั่นก็จะปั่นแค่เขาแตกตัวเท่านั้นนะคะ จะปั่นแค่หยาบๆค่ะ ตอนนี้งาของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะ
จุดเตาใช้ไฟอ่อนค่ะ
จากนั้นค่ะ ใส่กะทิลงไปเลยนะคะ 400 ml ค่ะ ใส่ถั่วลงไปค่ะ ใส่มะพร้าวค่ะ ใส่งาดำค่ะ
จากนั้นค่ะเราก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 8 ช้อนโต๊ะค่ะ เติมเกลือลงไปค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ
ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะไส้ขนมของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ พักให้เขาเย็นตัวแล้วก็มาทำการปั้นกันค่ะ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไส้ขนมของเราก็เย็นตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อนกันนะคะ เราจะปั้นเป็นก้อนแบบพอดีคำนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วหนึ่งก้อน เดี๋ยวเราจะทำการปั้นไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม จนกว่าจะเสร็จค่ะ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็ได้ปั้นไส้ขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะไปทำขนมใส่ไส้กันค่ะแต่ว่าวันนี้จิปาถะจะใช้ ไส้ขนมแค่ครึ่งเดียวนะคะแล้วอีกครึ่งนึงก็จะเก็บไว้ในช่องฟรีซแล้วก็คราวหน้าเดี๋ยวเรามาทำขนมอีกชนิดนึงค่ะแต่วันนี้เราไปทำขนมใส่ไส้กันก่อนเลยค่ะ
ส่วนผสมในการทำตัวขนม แป้งข้าวจ้าว 300 กรัม น้ำตาลทราย 5 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา กะทิ 500 มล. ลงมือทำตัวขนมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นตั้งกระทะเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่าเพิ่งจุดไฟเตานะคะ จากนั้นค่ะใส่กะทิลงไปเลย จากนั้นนะคะเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแป้งของเราก็ละลายดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะจุดไฟเตาได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ
เกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ
ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าตอนนี้ค่ะ แป้งของเราก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ ในระหว่างนี้อย่าพักมือนะคะท่านผู้ชมค่ะ จะทำให้แป้งของเราสุกไม่ทั่ว แล้วก็จะทำให้ ติดกระทะได้นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น กวนไปเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้แป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเตาได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้เนื้อขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไส้เราก็พร้อมแล้วค่ะ เรามาใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่ ตัวขนมลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยไส้ขนมค่ะ แล้วเราก็จะโปะหน้า อีกทีนะคะ นี่ค่ะ
พอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการแต่งหน้าขนมกันค่ะ เราจะแต่งหน้าขนมด้วยเนื้อขนมนะคะ โดยการที่ใช้ถุงพลาสติกนี่แหละค่ะ ตักเนื้อขนมลงถุงพลาสติกได้เลยนะคะ ไม่ต้องตักเยอะนะคะ ตักแค่พอแต่งหน้าก็พอค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดก้นถุงแบบนี้ค่ะ ให้เป็นรูเล็กๆนะคะ แล้วก็บีบตกแต่งหน้าขนมได้เลยค่ะ จากนั้นพอเราแต่งหน้าขนมเสร็จนะคะ เราก็จะนำขนมไปนึ่งกันค่ะ
ตอนนี้เราก็นึ่งได้ 15 นาทีแล้วค่ะ เรามาดูขนมกันค่ะ ว้าว หน้าตาดูดีสวยงาม เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจที่จะทำจดสูตรไม่ทัน ก็สามารถคลิกดูใต้คลิปได้นะคะ สำหรับวันนี้ jipatha channel ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ